สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาเจอกันอีกครั้งในการเรียนออนไลน์พิเศษเพิ่มเติมใส่ไข่2ฟองสำหรับป .5 และใส่ไข่3ฟอง สำหรับป .6 นะครับอันนี้คือคลิปเสริมนะเพิ่มเติมให้เพราะว่า หลายๆคนเนี่ยมึนตึบเลยกับการเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับแล้วที่ตึบกว่าก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองเพราะว่า วิชาอีหยังวะตอนเด็กๆไม่เห็นจะมีวิชานี้เลยนะครับมีแต่วิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์ สังคมศึกษาแบบนี้เป็นต้นวิชานี้เป็นวิชาใหม่ดังนั้น ก็ต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการเรียนปัญหาของเราเนี่ยคือเราไม่มีคอมใช่ไหมครับครูชี้แจงไปแล้วในคลิปที่1คลิปที่2ลองไปย้อนดูแต่บางคนยังงงอยู่ โดยเฉพาะปัญหาที่บอกว่าถ้าใช้คอมถึงจะได้10คะแนนหรือเปล่าใช้มือถือได้แค่6หรือเปล่าอันนั้นไม่ใช่คะแนนสำหรับ การสอบนะครับเป็นคะแนนการใช้งานหมายถึงว่าถ้าใช้คอมเนี่ยมันก็น่าใช้ลองไปดูใหม่ มันมีเมาส์คีย์บอร์ดจอใหญ่อุปกรณ์ครบนะครับแต่ถ้าใช้มือถือเนี่ยมันเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้ยากจอก็เล็กดังนั้นคะแนนการใช้งานมันเลยต่ำถ้าเกิดเรางงให้เปลี่ยนคำว่า คะแนนสำหรับการใช้งานเป็นดาวแล้วกันมือถือได้10ดาว แท็บเล็ตได้8ดาวโน้ตบุ๊กได้9ดาว พูดผิดเอาไหม คอมพิวเตอร์ได้10ดาว โน้ตบุ๊กได้9ดาว แท็บเล็ตได้8ดาวมือถือได้7ดาวเป็นต้นแต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์เลยดูครูทำก็ได้สัก5ดาวก็ยังดีกว่าไม่เรียน ตามนี้นะครับดังนั้นครั้งนี้ครูให้ดูการทำผ่านมือถือสักครึ่งหนึ่งแล้วกันแล้วก็ไปดูต่อในคอมครึ่งหนึ่งทำไมมันถึงเชื่อมต่อกันได้ถ้าเราสมัครบัญชีของ code.org แล้วสิ่งที่เราได้รับก็คือบัญชีผู้ใช้เราสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้โดยงานไม่หายวันนี้ต้องตามคุณพ่อไปทำงานที่กองทัพเรือเอามือถือไปทำกลับบ้านมามีคอมพิวเตอร์ทำต่อในคอมยืดหยุ่นหยุ่นยืดแบบนี้ วิชาอื่นไม่มีนะจ๊ะ ใช้ได้2ระบบนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่ความสะดวกใครจะใช้ฝั่งไหนก็ได้สลับไปแท็บเล็ตก็ได้ขออย่างเดียวครับเชื่อมต่อผ่านบัญชีของ code.org ดังนั้นเริ่มต้นการเข้าใช้งานกันเลยผ่านมือถือบ้างนะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น อะไร เป็น Google Chrome เข้าไปเลยครับเบราว์เซอร์ Google Chrome มีทุกเครื่องนะ Android มีอยู่แล้วนะครับ จากนั้นด้านบนตรงนี้ให้เราพิมพ์คำว่า code.org นะครับนี่เห็นไหมมันพิมพ์อยู่แล้ว code.org กดเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ แสดงผลได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนแต่ถ้าจะเขียนโค้ดแนวนอนน่าจะดีกว่านี่คือข้อจำกัดเห็นไหมครับเปลี่ยนภาษาก็ได้อันนี้ภาษาไทยแล้วนะจากนั้นกดเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกการดำเนินการต่อด้วย Facebook อันนี้มันซูมไม่ได้นะซูมในมือถือเราถ่างได้นะครับนี่ เห็นไหมครับมันเข้าได้หลายทาง1เข้ากับ Google ก็ได้2เข้ากับ Facebook ก็ได้3สมัครใหม่ก็ได้นะครับ4เข้ากับ Microsoft อันนี้อาจจะต้องใช้ อุปกรณ์ของแท้นิดนึงนะเรามัน น่าจะไม่แท้กันนะครับ <laughs> ข้ามไปนะใช้ Facebook ง่ายสุดครับหรือจะใช้ Google ก็ได้สมมุติว่าดำเนินการต่อด้วย Facebook กดเข้าไป มันก็จะถามรหัส Facebook อันนี้ของใครของมันนะครับพอกดแล้วมันก็จะเข้าต่อนั่นเองนี่ครูไม่พิมพ์ให้ดูนะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับเข้าสู่ระบบนะครับ สมมติครูใช้ Facebook โรงเรียนนะ ครูใส่นะครับ ชื่อ Facebook ของเรานะครับชื่ออีเมลที่ใช้ในการเข้า Facebook ถ้าอันนี้ไม่รู้ไม่ต้องถามครูนะครับครูตอบไม่ได้นะครับต้องถามผู้ปกครองหรือเราจดไว้หรือเปล่ารหัสต่างๆ เรื่องนี้ไม่ว่าครูคอมคนไหนก็ตอบไม่ได้ครับเรื่องรหัสส่วนตัวนะครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลดังนั้นใส่ password นะครับอย่างนี้จะเห็น เราก็เห็น password ครูหมดสิ ทำไงดีล่ะ <laughs> ไม่ใส่ดีกว่าใส่นักเรียนก็รู้สิครับมันไม่ได้นะนี่เรื่องสำคัญนะสมมติใส่แล้วกดเข้าสู่ระบบครับมันก็จะพาเราไปอีกหน้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปต่อกันเลยบันทึกไว้ก่อนเท่านี้นะจ๊ะ สมมุติอันนี้คือครูเข้าแล้วนะเมื่อกี้ครูกดออกเพราะว่ามันโชว์รหัสนะครับมันโชว์รหัสส่วนตัวไม่ได้นะ ทีนี้พอเข้าแล้วเนี่ย มันก็จะได้หน้าแบบนี้ครับหน้าแบบนี้นะเห็นไหมครับตรงนี้เป็นชื่อของเราชื่อของเราอันนี้ชื่อของเรา มันจะเป็นชื่อเดียวกับ Facebook ของเราถ้าเราเข้าผ่าน Facebook นะครับ ใครจะเข้าผ่านวิธีอื่นก็ได้แต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าผ่าน username เราไม่สมัครสมาชิกเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันครับแต่งานหายนะครับถ้าปิดเครื่องหรือว่าออกจากโปรแกรมเหมือนเราไปธนาคารแต่ไม่มีสมุดบัญชีเงินฝากใครจะเก็บเงินให้เราหรอครับดังนั้นงานก็เหมือนเงินครับ <laughs> ต้องมีบัญชีในการเก็บนั่นเองจากนั้นเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา มันจะมีหลายอันเลื่อนลงมาล่างๆใจเย็นๆถ้าหน้านี้ไม่มีกดไปที่รายการหลักสูตรครับรายการหลักสูตรกดเข้าไปเลย แล้วเลื่อนลงมาที่ อันล่างๆนะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ใช้มือถือจะต้องเป็นแนวยาวเลื่อนที่คอร์สที่3อันนี้จ้าคอร์สที่3กดเข้าไปเลย แวบ พอกดเข้าไปแล้ว ก็จะได้อันนี้ครับ มันจะบอกว่าเราต้องทำงานอันไหนนั่นเองครับ เราก็เลือกทำเลยถ้าทำแล้วมันจะเป็นสีเขียวแต่ถ้าเกิดเป็นสีเขียวอ่อนคืออะไรสีเขียวอ่อนคือทำผ่านแล้วแต่ไม่ถูก เหมือนเราบอกว่าให้เราเดินทางไปโรงเรียนเราเดินอ้อมมันถึงเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นระยะทางที่ไม่ได้สั้นหรือเร็วที่สุดดังนั้นมันได้เหมือนกันแต่มันไม่สมบูรณ์แบบมันเลยเป็นสีเขียวอ่อนแต่ถ้าเกิดทำสมบูรณ์แบบ เส้นทางที่ใกล้และเร็วที่สุดถูกต้องเยี่ยมยอดได้สีเขียวเข้ม ถ้าเป็นสีขาวคือยังไม่ได้ทำนะครับดังนั้นถ้าใครผ่านแล้วแต่ยังเป็นสีเขียวอ่อนเนี่ย ก็กดเข้าไปทำใหม่ได้จ้าแบบนี้เป็นต้นครูลองกดเข้าไปนะครับ ถ้าใช้มือถือก็คือการจิ้มลงไปนะ แล้วก็ต้องปรับเป็นแนวนอนซะด้วยนะครับ อันเนี้ยครูไม่สะดวกแนวนอนเท่าไหร่แนวนอนก็ได้ ต้องปรับมือถือเป็นแนวนอนเลื่อนตรงนี้นะครับแล้วเลือกเป็น ไม่ล็อกหน้าจอนะครับมันจะได้ปรับแนวนอนได้นะครับ
Okay. Yeah.
เห็นไหมครับมันก็จะเป็นแนวนอนแล้วเอาแนวนอนสิจ้านอน เอากลับหัวซะแล้ว นอนนอนนอน เนี่ยครับมือถือเราสลับหน้าจอได้จากนั้นก็เริ่มทำได้เลยจ้าเห็นไหมครับอันนี้เป็นการฟิวชั่นนะรวมอุปกรณ์หลายๆอย่างในอันเดียวกันเลยนะครับ ก็พาซอมบี้เดินอันนี้บอกว่าเมื่อเลือกใช้งานเดินไปข้างหน้าหันซ้ายไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าจากนั้นกดเริ่ม จึ๊กซอมบี้ก็จะเดิน แล้วตรงนี้ก็จะขยับเห็นไหมครับไปย้อนดูนะตรงนี้จะขยับไล่ลงมานี่คือผ่านแล้วนะจ๊ะแต่มันบอกว่าเราสามารถใช้6บล็อกก็พอแล้วไปทำไมใช้ต้อง7บล็อกงั้นเอาใหม่ ทำยังไง6บล็อกเอาอะไรออกไปอันนึง เอาไปข้างหน้าออกอันนึง ลองใหม่ เริ่ม จึ๊กจึ๊ก ถึงแล้วจ้า พอผ่านปุ๊บจากสีเขียวอ่อนตรงนี้ดูนะมันจะกลายเป็นสีเขียวเข้มแล้วเพราะเราเดินได้ระยะทางที่ดีที่สุดนั่นเองไปต่อ ครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มแล้วกดเพิ่มเติมเพื่อดูตรงนี้ได้ครับแล้วย้อนกลับมา จะเห็นว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วจ้า ก็คราวที่แล้วเราทำถึงครั้งที่ 7 ขึ้นครั้งที่ 8 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวครั้งนี้มาต่อกันเลย แต่ตอนนี้ครูขอสลับไปเป็นการทำในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ได้ 10 ดาวนั่นเอง มัน 10 กะโหลก มันเหมาะกับการใช้งานนะครับ ก็โปรแกรมเมอร์ทั่วโลกก็คงไม่มีใครเขียนผ่านมือถือเป็นทางการนะ ส่วนมากก็ผ่านคอมใช่ไหม ดังนั้นอุปกรณ์ของเราไม่พร้อมก็ยังดีกว่าไม่มี ใช้มือถือก็เรียนได้เหมือนกันจ้า ข้อจำกัดมีไว้ทำลาย ดังนั้นทำลายข้อจำกัดในการเรียนรู้แล้วเรียนไปด้วยกันเลย จากนี้เดี๋ยวครูตัดไปคลิปนึงนะครับ วันนี้ คลิปแนะนำแก้ไขก็เสร็จแล้วไปดูคลิปเพิ่มเติมคลิปที่ 2 ของวันนี้กันเลย การเรียน 9 10 11 12 13 14 15 จบบทเรียนที่ 2 เขาวงกตกันเลยครับ ฟิว